8 อันดับหนังแนวครอบครัวที่จะทำให้คุณมีความสุขอบอุ่นหัวใจดูจบแล้วรับรองว่าชีวิตจะสดใสขึ้น อันดับที่ 1 The Way Home คุณยายของผมดีที่สุดในโลก เรื่องราวของซังอูเด็กชายวัย7 ขวบที่ถูกแม่พาไปฝากไว้ให้อาศัยอยู่กับยายซึ่งยายเป็นคนหูหนวกพูดไม่ได้แถมยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆในตอนแรกนั้นซังอูเป็นเด็กที่ดื้อเอาแต่ใจและติดสิ่งอำนวยความสะดวกแบบเด็กในเมืองพอเขาต้องมาอยู่กับยายทำให้เขาจึงหงุดหงิดเพราะยายนั้นพูดไม่ได้ทำอะไรก็เชื่องช้าและบ้านของยายก็ไม่มีสิ่งที่เขาอยากได้เลยสักอย่างซังอูทำท่าทีเหยียดหยามยายไม่ให้ความเคารพแม้ว่ายายจะดูแลเขาอย่างเต็มที่แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปซังอูก็เริ่มเห็นถึงความตั้งใจและความรักที่ยายมีให้ต่อเขาแม้ยายจะพูดไม่ได้และยากจนแต่ก็พยายามทำทุกอย่างให้ซังอูมีความสุขความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงค่อยๆเปลี่ยนจากการต่อต้านไปสู่ความเข้าใจกัน
นี่มันไม่ใช่ไก่เคนตักกี้นี่นะ
อันดับที่ 2 สุสานหิ่งห้อยเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มชื่อว่าเซตะและสังคมของชาวญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกครั้งที่2หลังจากที่สูญเสียแม่เซตะต้องพาเซซึโกะผู้เป็นน้องสาวไปอาศัยอยู่กับน้าซึ่งในช่วงแรกน้าก็คอยให้ความช่วยเหลือแก่เด็กทั้งสองคนเป็นอย่างดีแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเมื่อทรัพยากรเริ่มหมดลงน้าจึงมองว่าเซตะกับเซซึโกะนั้นเป็นภาระแถมเซตะก็ไม่ค่อยจะช่วยงานไล่ให้เป็นทหารก็ไม่ยอมไปอีกนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เซตะต้องพาเซซึโกะหนีออกไปอาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพังและความสนุกสนานก็ได้เริ่มต้นขึ้นนับจากนี้ที่จะทำให้คนดูอย่างเราอิ่มอกอิ่มใจกับการผจญภัยของสองพี่น้องคู่นี้บอกได้เลยว่าการกระทำของเซตะผู้เป็นพี่ชายนั้นจะทำให้คนดูอย่างเราตื่นเต้นกันทุกฉากกันเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 พรุ่งนี้ผมจะเดทกับคุณคนเมื่อวาน เรื่องราวของหนุ่มมหาลัยชื่อว่าทาคาโทชิมิยามิยามะเขาได้พบรักกับเอมิฟุกุจูบนรถไฟและเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนเริ่มสนิทกันทาคาโทชิก็สังเกตเห็นว่าเอมินั้นมักจะร้องไห้อยู่บ่อยๆจนกระทั่งเขาได้รู้ความจริงว่าเธอนั้นมาจากโลกคู่ขนานที่เวลาของทั้งสองคนจะสวนทางกันเวลาของทาคาโทชิเดินไปข้างหน้าส่วนเวลาของเอมิก็จะเดินถอยหลังทั้งสองจะมีโอกาสได้พบกันทุกๆ5 ปีและมาบรรจบตอนที่ทั้งคู่อายุครบ20พร้อมกันยิ่งทาคาโทชิแก่ขึ้นเอมิก็จะยิ่งเด็กลงสิ่งไหนที่ทาคาโทชิได้ทำกับเอมิครั้งแรกมันหมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอพอถึงพรุ่งนี้เธอก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีความทรงจำของวันนี้หลงเหลืออยู่ ในวันแรกที่ทาคาโทชิได้พบกับเธอ นั่นมันจึงเป็นวันสุดท้ายของเอมิ และเป็นเหตุผลที่เธอมักจะร้องไห้ เพราะรู้ว่าเวลาที่ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันใกล้จะหมดลงแล้ว แม้รู้ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองจะต้องจบลง แต่พวกเขาก็พยายามใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข และเก็บความทรงจำดีๆที่มีต่อกันเอาไว้ บอกได้เลยว่าตอนจบของเรื่องนี้นั้นจะทำให้ทุกคนมีความสุขอย่างล้นเหลือ ดูไปยิ้มไปจนถึงฉากสุดท้ายกันเลยล่ะครับ อันดับที่ 4 ผมแมวและการเดินทางของเรา มาเอาใจสายคนรักแมวกันบ้างครับ ซึ่งพระเอกก็เป็นคนเดียวกันกับเรื่องเมื่อกี้เลย หนังได้เล่าเรื่องของชายชื่อว่าซาโตรุที่ได้ช่วยเหลือแมวข้างถนนตัวหนึ่งจากการถูกรถชน มันมีชื่อว่านานะ และหลังจากที่ซาโตรุตัดสินใจรับอุปถัมภ์เจ้านานะมาเลี้ยง ทั้งสองก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน และอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น แต่แล้วซาโตรุก็เกิดป่วยเป็นมะเร็ง เขาจึงจำเป็นจะต้องหาเจ้านายคนใหม่มาเลี้ยงดูเจ้านานะแทน เขาตะเวนพานานะออกเดินทางไปหาเพื่อนเก่า เพื่อหาคนที่เหมาะสมจะเลี้ยงดูเจ้านานะ ซึ่งก็มีทั้งเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนม.ปลาย และเพื่อนมหาลัย ในระหว่างทางหนังก็ได้เล่าเรื่องอดีตของซาโตรุไปเรื่อยๆ ว่าชีวิตของเขาต้องพบเจอกับอะไรในวัยเด็กบ้าง ต้องบอกได้เลยว่าตอนจบจะทำให้คนดูทุกคนรู้สึกสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตชีวาอย่างแน่นอนเลยครับ อันดับที่ 5 The Green Mile เป็นเรื่องราวของนักโทษชายผิวดำตัวใหญ่ชื่อว่าจอห์นคอฟฟี่ เขาถูกตัดสินโทษให้ประหารชีวิต ข้อหาลักพาตัวข่มขืนและฆ่าเด็กผู้หญิงฝาแฝดลูกของชาวไร่ ทว่าผู้คุมในเรือนจำนั้นกลับไม่เห็นถึงความชั่วร้ายในตัวของจอห์นคอฟฟี่เลย นิสัยของเขานั้นตรงกันข้ามกับข้อกล่าวหาทุกอย่าง ทั้งใจดีอ่อนโยนและขี้กลัว จอห์นได้ช่วยเหลือพอลที่เป็นผู้คุมให้หายจากอาการป่วย โดยการดูดซับโรคร้ายเข้าไปในปากแล้วพ่นมันออกมาทำให้ผู้คุมหลายคนในเรือนจำจึงได้รู้ว่าจอห์นนั้นมีพลังวิเศษที่สามารถใช้รักษาคนได้ และเขาก็ไม่ได้เป็นฆาตกร แต่พยายามจะใช้พลังช่วยเหลือเด็กสองคนนั้น แม้ผู้คุมจะพยายามช่วยเหลือจอห์นให้รอดพ้นความผิด แต่ว่าศาลก็ได้มีคำสั่งตัดสินออกมาแล้ว แม้อยากจะช่วยเหลือจอห์นมากแค่ไหน แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ และต้องลงโทษประหารชีวิตของจอห์นตามกฎหมาย
ได้โปรดเถอะนาย อย่าเอามันสวมหัวผมเลย อย่าให้ผมอยู่ในที่มืด ผมกลัวความมืด
อันดับที่ 6 Bridge to Terabithia สะพานมหัศจรรย์ เป็นเรื่องราวของเจส อารอน เด็กชายขี้อายที่ชอบวาดรูป ครอบครัวของเขามีฐานะยากจน และไม่ค่อยเข้าใจความฝันของเขา เจสจึงมักจะถูกเพื่อนล้อและไม่ค่อยมีใครสนใจ อยู่มาวันหนึ่งที่โรงเรียนของเขามีเพื่อนใหม่ย้ายมา เธอชื่อว่าเลสลี่ เป็นเด็กผู้หญิงหัวใจกล้าช่างจินตนาการ ครอบครัวของเธอเป็นนักเขียนและมีความคิดเปิดกว้าง ไม่เหมือนกับครอบครัวของเจส ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และใช้พื้นที่ในป่าหลังบ้านของเลสลี่เป็นอาณาจักรในจินตนาการที่ชื่อว่าเทลาบิเทีย พวกเขาใช้การโหนข้ามลำธารเข้าไปในดินแดนแห่งนี้ โดยแต่งตั้งให้ตัวเองเป็นกษัตริย์และราชินีของเทลาบิเทีย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้คนดูอย่างเราสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปกับการผจญภัยของเจสและเลสลี่ในป่ามหัศจรรย์ อันดับที่ 7 เด็กชายในชุดนอนลายทาง เรื่องราวบอกเล่าผ่านเด็กชายที่ชื่อว่าบรูโน่ เขามีพ่อเป็นนายทหารระดับสูงของนาซี ที่ต้องย้ายมาอาศัยอยู่เบอร์ลินใกล้ๆกับค่ายกักกัน เขาได้พบกับเด็กชายชาวยิววัยเดียวกันที่ชื่อว่าชามูเอล ที่อาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งโดยมีรั้วหนามกั้นไว้ ด้วยความใส่ซื่อบรูโน่ไม่เข้าใจว่าค่ายกักกันคืออะไร และไม่เข้าใจว่าทำไมชามูเอลถึงดูหิวโหย ผอมแห้ง และออกไปเล่นสนุกข้างนอกเหมือนกับเขาไม่ได้ ทั้งสองคนได้พูดคุยกันผ่านรั้วหนามจนกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นถึงความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเด็ก แม้พวกเขาจะอยู่คนละฝั่งซึ่งเป็นศัตรูต่อกัน แต่ว่าในโลกของเด็กนั้น พวกเขากลับสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไร้ซึ่งความเกลียดชัง และตอนจบก็ต้องบอกเลยว่าความใส่ซื่อของเด็กทั้งสองคนนี้จะทำให้ทุกคนตกหลุมรักพวกเขา จนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ก็เลยแหละครับ อันดับที่ 8 ฮาชิ A Dog's Tale เรื่องราวบอกเล่าผ่านชีวิตของฮาชิ สุนัขพันธุ์อากิตะ ศาสตราจารย์สอนดนตรีที่ชื่อว่าพาร์เกอร์วิลสัน เขาได้บังเอิญเจอกับฮาชิที่สถานีรถไฟระหว่างทางกลับบ้าน เขาพามันกลับไปด้วยเพื่อหวังว่าจะหาเจ้าของใหม่ให้กับมัน ฮาชินั้นมักจะออกไปรอศาสตราจารย์ที่สถานีรถไฟทุกๆเย็น เพื่อจะได้กลับบ้านไปพร้อมกับศาสตราจารย์ แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อศาสตราจารย์ดันเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ฮาชิที่ไม่เข้าใจว่าศาสตราจารย์นั้นหายไปไหนทำให้มันยังคอยไปเฝ้ารอศาสตราจารย์ที่สถานีรถไฟเหมือนเช่นเคยทุกๆเย็น ใครที่ได้ดูเรื่องนี้จนจบจะตกหลุมรักความแสนรู้ของเจ้าฮาชิอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือหนังแนวครอบครัวที่จะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจ ยิ่งดูยิ่งเพลิดเพลิน จนแทบไม่อยากกลับมาดูซ้ำอีก เพราะมันจะอยู่ในความทรงจำของคุณไม่มีวันลืม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก ส่วนผมก็ต้องขอตัวไปซับน้ำตาก่อน สวัสดีครับ